พวกเราสามคนอะคือสาวอักษรด้วยกันทั้งหมด แต่ว่าจริงๆเต้ยกับพรีมเนี่ยก็คือเรียนเอกเดียวกันค่ะเรียนเอกอังกฤษ แต่ว่าเยเบนเนี่ยคือเรียนเอกอิตาเลียน แต่ว่าซึ่งจริงๆตอนเรียนหนังสือยังไม่ค่อยได้คุยกันมากมายเนาะ แต่ว่าพอเรียนจบปุ๊บอะมันเริ่มได้กลับมาเจอกันมากขึ้นใช่ไหมแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคือเต้ยอะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องเพศอะค่อนข้างเยอะเพราะว่าความสนใจของเต้ยคือเรื่องเพศแล้วเต้ยรู้สึกว่าเราอยากนำเสนอเพศไปในมุมใหม่ๆที่ไม่ใช่การเขียนมากเพราะว่าถ้าเป็นตัวเต้ยคนเดียวเนี่ยเต้ยเขียนได้แต่เต้ยอะทำอย่างอื่นอะไม่ได้เก่งมากเต้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคเราเห็นโครงการเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวต้องไปชวนใครสักคนที่เขาแบบมีความรู้ด้าน art เนี่ยมาช่วยเราซึ่งตอนนั้นอะมันก็เป็นช่วงประจวบเหมาะพอดีที่รู้จักกับเบนซ์
เหมือนเราแบบเพิ่ง add เฟซเต้ยไปแล้วก็เห็นว่าเต้ยอยากแชร์โปสเตอร์ของโครงการ Start Art ของที่นี่แล้วเราก็สนใจ
แล้วด้วยความที่เราสองคนก็แบบอยากทำงานตรงนี้อยู่ก็เลย
อืม
เบนก็เลยมาชวนพรีมค่ะ
ใช่ก็เลยกลายเป็นที่มาของ Start Art Curator ซีซั่นที่2นั่นเองค่ะ
เราคิดว่าโอเคถ้าเราจะต้องเป็นต้อง curate งานศิลปะอันนึงเนาะเราอยากจะทำงานที่เป็น contemporary art ที่พูดถึงประเด็นทางสังคมไปด้วยตอนแรกอะเราคุยกันกับเต้ยสองคนมันเป็นเรื่อง
อืม
transgender
ใช่
แล้วก่อนที่จะมาเป็นเรื่องแรงงานอะเราไปคิดแบบช่วงหนึ่งเราไปคิดว่าเราอยากจะทำนิทรรศการที่ตั้งชื่อว่าประจำเดือนละกันแล้วเราจะตีความแบบประจำเดือนในความหมายของ
อืม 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 อืม
period กับประจำเดือนที่เป็นรายจ่ายรายเดือนที่แบบที่เราทุกคนต้องแบกรับเนาะ
อืม อืม
สุดท้ายมันก็เลยมาลงที่เรื่องแรงงานอันนี้ว่าแบบโอเคเราเล่าเรื่องแรงงานได้แต่ว่าเราจะเล่ายังไงให้มันแตกต่างจากแบบเวลาที่ทุกคนคิดถึงเรื่องแรงงานว่าโอเคมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเราก็เลยเลือกที่จะนำเสนอผ่านมุมมองทางการข้ามไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบการข้ามเพศหรือการข้ามแบบสถานะทางสังคมหรือดินแดนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้มาเป็นที่มาของนิทรรศการนี้ค่ะ
ใช่ อืม อืมใช่ อืม อืม
ตอนที่เราจบไปเราเริ่มทำงานใช่ไหมเราก็มีความแบบไปพบเจอผู้คนที่จบมาเหมือนกันแล้วมันมีความแบ่งเขตตัวเองระหว่างแบบชนชั้นกลางกับชนชั้นที่ทำงานแล้วก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเราทุกคนมันก็เหมือนกันนะทำไมเราแบบเราไม่พยายามจะเล่าเรื่องแรงงานที่มันไม่ได้ถูกเล่าในสื่อกระแสหลักให้มัน
อืม อืม อืม
mobilize ขับเคลื่อนสังคมให้มันไปสู่ทางที่เราอยากให้มันเป็น
อืม
ในความหมายตรงนี้ค่ะคำว่าข้ามเส้นที่เราพยายามจะสื่อก็คือเรามองว่าเราทุกคนคือแรงงานอันนี้มันคือใจความหลักของนิทรรศการเราแต่มันมีเส้นที่โอเคอาจจะเป็นเส้นที่มองไม่เห็น เป็นตัวที่แบ่งให้แรงงานแต่ละคนน่ะแตกต่างกันในแง่นี้ทั้งแบบว่าสมมติว่ามีแรงงานที่เป็นแรงงานมีฝีมือแรงงานไร้ฝีมือแรงงานที่มีฝีมือต้องได้เงินเดือนเยอะกว่าต้องได้สวัสดิการเยอะกว่าหรือเปล่าแล้วแรงงานที่ไร้ฝีมือก็แบบก็จ้างรายวันไปนี่อะไรเงี้ยทั้งที่สุดท้ายแล้วอ่ะมันมีเรื่องที่เรายังต้องเรียกร้องสวัสดิการของทุกคนใช้คำนี้แล้วกันเพื่อให้ทุกคนได้รับการจ้างที่มันแฟร์มากขึ้น
อือฮึ อืม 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 อือฮึ
ได้อะไรที่มันช่วย cover ในสิ่งที่มันทำให้เราแตกต่างกันในเรื่องแบบในส่วนเรื่องที่มันเป็นทางกายภาพอะไรอย่างนี้เนาะเราก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนที่มาดูงานเรามาสำรวจไปด้วยกันว่าสรุปแล้วเนี่ยเส้นที่เราพูดถึงมันมีเส้นอะไรบ้าง
ทำไมต้องเป็นงานศิลปะที่มาพูดเรื่องแรงงาน เพราะเรารู้สึกว่าคำว่าแรงงานอ่ะมันทำให้เราลบเลือนมิติของความเป็นมนุษย์ไป
อืม
เพราะฉะนั้นงานต่างๆเนี่ยมันก็จะพาเราข้ามเส้นจากเพียงคำว่าแรงงานแห้งๆเนี่ยไปเห็นว่าแรงงานคนทำงานเราทุกคนเนี่ยมันมีมิติของความเป็นมนุษย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นแรงงานเช่นกันค่ะ
อือฮึ
คือถ้าอย่างเบนน่ะเบนก็จะขอทำรู้สึกว่าเป็นคนที่ทำงานแบบด้านแอดมิน
อืม
แบบว่าได้ค่อนข้างดีก็เลย
ค่อนข้างดีอืม
ดีจริง
จริงจริงดีจริง
ก็จะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ plan เนาะว่าแบบใครทำอะไรท
อืม
ี่ไหนอะไรเมื่อไหร่อะไรต้องเสร็จวันไหนจริงๆถ้าอย่างเรื่องแบบดีลกับศิลปินนะคะเราก็จะแบ่งกันคนละ2 2 2 เอาเป็นว่าปัญหาแรกที่เรามีก็คือเรา3คนไม่ได้อยู่ที่เดียวกันอยู่คนละประเทศอันนี้อยู่ไทยอันนี้อยู่เยอรมันอันนี้อยู่อิตาลีแล้วก็เหมือนก็จัดการกันยากนิดนึงอันนี้ก็เลยเบนก็จะ
อืม ก็ อืม ใช่ ใช่ อืม อืม ใช่ใช่
take หน้าที่ในส่วนของการแบ่งงานว่าโอเคเราจะมาเจอกันเมื่อไหร่เรามีอะไรต้องทำบ้างในแต่ละช่วงแบบพวก
อืม
deadline อะไรเงี้ยเบนจะเป็นคนวางเป็นหลักแล้วก็อีกงานนึงก็จะเป็นงานพวกที่เราแบ่งกันก็คือศิลปินเรามี6ท่านใช่ไหมคะเราก็จะแบ่งกันคนละ2ท่านอย่างของเบนก็ทำของคุณจิริพรเพชรกิ่งแล้วก็คุณโยสิตาพานิชเจริญค่ะด้านการ
อืม
PR เนาะก็จะเป็นเต้ยเป็นหลักแล้วก็งานเขียนก็จะเป็นพรีมกับเบนทำกันค่ะ
ศิลปินที่พรีมดูแลก็จะเป็นคุณสมัครกอเซมแล้วก็คุณดวงตะวันสิริคูณค่ะ
ค่ะแล้วก็จริงๆของเต้ยเนี่ยเต้ยจัดการอยู่2ศิลปินเหมือนกันนะคะคนแรกเนี่ยจะเป็นคุณเอด้านะคะพันเลิศศรีพรหมนะคะเป็นศิลปินหญิงข้ามเพศเพียงคนเดียวนะคะของ Exhibition ส่วนคนที่2เนี่ยจะเป็นพี่ปูเป้แห่ง B Floor ของเรานั่นเองค่ะคุณศศพินศิริวานิชนะคะ
ก็หลังจากที่เรารู้ว่าโอเคเราได้เข้ามาทำในโครงการนี้แล้วอ่ะเราก็จะมีประชุมงานกันทุกอาทิตย์เนาะผ่านทางวิดีโอคอลนี่แหละเบนกลับมาไทยตอนต้นเดือนเมษาแล้วก็ได้มาเจอพี่ๆทีมงานของ SAC สำหรับเรารู้สึกว่าแบบโอเคงานนี้มันเป็นงานที่แบบทำเรารู้สึก happy นะสนุกแล้วมันก็คุยแบบคุยง่ายกับทุกคนอะไรอย่างนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะ
อืม
ได้ทำงานในสายนี้ต่อไปค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าตอนที่แบบเรานั่งเขียน proposal curate งานเนี่ยมันเป็นงานที่เรานั่งเหมือนคุยกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่างานศิลปะมันแบบสำหรับเราตอนนั้นมันไม่ได้มีอะไรแบบเยอะมากแต่พอมานั่งแบบทำงานที่
อืม อืมใช่ใช่
SAC ก็รู้สึกว่าจริงๆเบื้องหลังมันมีอะไรเยอะมากรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากเราก็ทำให้รู้สึกว่า มันมีแรงงานที่อยู่เบื้องหลังการจัดตั้งนิทรรศการเยอะมากแล้วก็แบบโอ้เปิดโลกอยู่ค่ะ
เราให้ฟังก่อนว่าตอนทำงานในทีมอะเราไม่ได้เครียดมากเพราะเรารู้สึกว่าเพื่อนกันเองเราก็รู้สึกว่าคุยกันง่ายมันดีลกันง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงที่มันหนักมากที่สุดสำหรับเต้ยนะประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วไปตามเพจเพื่อนไม่ทันมันก็เกิดเป็นความเชื่อว่าเอ๊ะฉันกำลังเป็นตัวถ่วงเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยข้อดีของการทำงานกับทีมงาน SAC คือทุกคนแบบพยายามเป็นเพื่อนเรามากๆมันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เส้นที่มันกางกั้นระหว่างความเป็นคนแปลกหน้ามันค่อยๆเลือนหายไปอะ
เราเชื่อว่าแรงงานทุกคนที่มาดูหรืออาจจะเป็นคนที่เรากล่าวถึงอะทุกคนมันต้องมี moment ที่แบบเนี่ยปะทำงานเสร็จกลับบ้านไปนอนร้องไห้ทำงานเสร็จแบบอุ้ยทำไงดีชีวิตฉันมันมีเรื่องไม่แฟร์เยอะแยะมากเลยอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเราก็อยากจะให้ทุกคนที่มาดูได้รู้สึกโอเคตระหนักแล้วก็ได้รู้สึกว่าฉันต้องแบบทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนดีขึ้นแล้วก็เช่นเดียวกันเขาก็จะได้ตระหนักถึงคุณค่าที่เขาสร้างให้กับสังคมไม่ว่าเขาจะเป็นแรงงานที่ได้รับเงินหรือไม่ก็ตามทุกคนมีคุณค่าที่ได้สร้างให้สังคมเมื่อคุณลงแรงลงสมองอะไรสักอย่างเพื่อทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็นิทรรศการนี้จะมีศิลปินทั้งหมด
อืม อือฮึ
6 ท่านนะคะจะเป็นศิลปินหญิงและศิลปินที่เป็น queer LGBT เนาะจะมีทั้งภาพถ่ายนะคะวิดีโอ performance แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีประเภทงานสื่อผสม installation ค่ะก็วันที่ 4 มิถุนายนนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันกับนิทรรศการ Crossing the Lines แรงงานข้ามเส้นนะคะซึ่งนิทรรศการของเราจะจัดที่ชั้น 2 นะคะของ SAC Gallery ค่ะก็ใครว่างๆมาเจอพวกเราได้นะคะพวกเราแล้วก็ทีมงานของ SAC ทุกคนนะคะก็จะรอเจอทุกคนอยู่ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบงานชิ้นนี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ